ซ่อมเลย
เรามาดู ซ่อมคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ก็เรียกเป็น สี่สิบ แรง เปลี่ยนซิงคอตั้งครับรั่ว นี่ครับซิงคอตั้งสองข้างเลยรั่วนะครับ เกิดการจากการใช้งาน ก็รั่ว เป็นเรื่องปกติของคูโบต้าที่ อายุการใช้งานถึงเวลาตรวจเช็ค
ข้างนี้เปลี่ยนแล้วไง
ยังครับยัง
อ๋อกำลังถอดล้อ
กำลังถอดล้ออยู่ กำลังถ่ายน้ำมันอยู่ช่วงนี้ ถ่ายน้ำมันอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อย ถอดเอาซินออกมาให้น้ำมันมันหมดก่อน จะได้ไม่เลอะ
นั่นน้ำมันต้องเปลี่ยนไหมนะ
เปลี่ยนอยู่แล้วนู่นเขาซื้อมาแล้วนี่เห็นไหม ซื้ออะไหล่ศูนย์ น้ำมันศูนย์ด้วยนะครับนี่ครับ นี่เป็นคอตั้ง เป็น ของศูนย์ เพราะเจ้าของเขา เน้นของศูนย์นะครับ อี ที ใส่เสร็จแล้วหนึ่งข้าง นี่ซีลเก่าออกแล้วใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ล้างทำความสะอาด ใส่เรียบร้อย
เราใส่น้ำมันไปมันทำไมร้อนเลยพี่ชาติ
ว่าอะไรร้อนวะ มาสดๆร้อนๆเลยอ่ะมึง ก็ร้อน